มาเร็วๆหน่อยสิมาเรียนแม่กบมาเร็วๆหน่อยสิมาเรียนแม่กบเสียงดังอบอบฟังให้ดีเสียงดังอบอบฟังให้ดีตัวสะกดมีมากลายหัดตัวนี้สังเกตให้ดีๆและจำไว้บอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันสำเภาจำเธอจำเอาหน่อยนะคนดีโจพรึมพรึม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 ถูกสาบรูภาพมีลาบยีราบลาบนั้นก็มีโจพรึมพรึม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  มาเร็วๆหน่อยสิมาเรียนแม่กบมาเร็วๆหน่อยสิมาเรียนแม่กบเสียงดังอบอบฟังให้ดีเสียงดังอบอบฟังให้ดีตัวสะกดมีมากลายหัดตัวนี้สังเกตให้ดีๆและจำไว้บอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันสำเภาจำเธอจำเอาหน่อยนะคนดีโจพรึมพรึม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 ถูกสาบรูภาพมีลาบยีราบลาบนั้นก็มีโจพรึมพรึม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 
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูเออีกแล้วนะคะ ในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ จากที่เด็กๆได้ฟังเพลงเมื่อกี้นี้ เด็กๆก็รู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้ครูเอจะสอนเกี่ยวกับมาตราแม่กบค่ะ เด็กๆลองไปฝึกร้องเพลงกันดูนะคะ จะได้เข้าใจเกี่ยวกับเพลงมาตราแม่กบมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูเอก็มีปริศนาคำทาย มาให้เด็กๆได้ฝึกทายเกี่ยวกับคำมาตราแม่กบกันนะคะ เราไปดูปริศนาคำทายกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ขาเป็นคู่ ดูเรียวเล็ก อาม่าอาเจกชอบใช้ อะไรคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะ มาเป็นคู่เลยนะคะ เล็กๆด้วย เฉลยก็คือ ตะเกียบนั่นเองค่ะ คำว่าตะเกียบ มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะเด็กๆต่อมาค่ะ ปริศนาที่สองค่ะ ฉันคืออะไร รู้ไหมเป็นสัตว์ คอยาวน่ารัก กินผักเป็นอาหาร สัตว์อะไรคะ คอยาวด้วยนะคะ สัตว์อะไรนะ เด็กๆลองเดาดูสิคะ คำตอบคือ ยีราฟค่ะ ยีราฟมีฟอฟันเป็นตัวสะกดอยู่ในแม่กบนะคะ ต่อไปค่ะ ฉันชื่ออะไร เมืองหลวงของไทย ทุกคนฝันใฝ่ไปเยือนสักครา เมืองหลวงของประเทศไทยค่ะ คือจังหวัดอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบคือ กรุงเทพนั่นเองค่ะ คำว่ากรุงอยู่ในแม่กงนะคะ ส่วนคำว่าเทพอยู่ในแม่กบค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆทายปริศนาคำทายกันได้หรือเปล่าคะ ต่อไปนะคะ เรามาศึกษาเกี่ยวกับความรู้ในมาตราแม่กบจาก PowerPoint กันก่อนเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาตราตัวสะกดนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องมาตราแม่กบค่ะ มาตราแม่กบนะคะ คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกดค่ะ ซึ่งทุกคำนะคะ จะออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดหมดเลยค่ะ บอใบไม้เป็นตัวสะกดตรงมาตรานะคะ ส่วนปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กบกันเลยนะคะ คำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่า กระสอบ อาบน้ำ ประดับ ต่อไปนะคะ คำที่มีปอปลาเป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่าธูป บาป คำที่มีพอพานเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าเคารพ ทัพพี คำศัพท์ ต่อไปนะคะ คำที่มีฟอฟันเป็นตัวสะกดค่ะ เช่นคำว่ายีราฟ ไมโครเวฟ กราฟ สุดท้ายค่ะ คำที่มีพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าลาบค่ะ เห็นไหมนะคะ คำในมาตราแม่กบไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ครูเอมีคลิปความรู้ที่จะให้เด็กๆได้ศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับมาตราแม่กบนะคะ หลังจากคลิปความรู้แล้ว ครูเอก็มีเกมให้เด็กๆได้เล่น โดยจะให้เด็กๆนะคะ หาคำที่ไม่ได้อยู่ในมาตราแม่กบให้ถูกต้องนะคะ เราไปดูคลิปความรู้กับเล่นเกมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่กบจะมาชวนเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่อง แม่กบกันนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร มาเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ แม่กบก็คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำที่สะกดด้วยบอใบไม้ ตัวอย่างคำเช่น หลับ กรอบ ขับ คาบ แอบ กลับ ต่อมาตัวอย่างคำที่สะกดด้วยปอปลา มีคำว่า รูป เทป ธูป สัปดาห์ บาป อีสก ต่อมานะคะ คำที่สะกดด้วยพอพาน มีคำว่า ทัพพี กองทัพ เคารพ สุขภาพ อาชีพ โทรศัพท์ คำที่สะกดด้วยฟอฟัน เช่น ยีราฟ กราฟ ไมโครเวฟ ลิฟต์ คำที่สะกดด้วยพอสำเภา มีคำว่า ลาบ โลภ ต่อมานะคะ เรามารู้จักคำน่ารู้กันค่ะ คำแรก ทัพพี ยีราฟ หาบของ กองทัพ หลับตา อาภัพ ทดสอบ รอบคอบ กรอบรูป ธูปเทียน เลียนแบบ แอบขำ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามีบอใบไม้ ปอปลา เป็นตัวสะกด ต่อมานะคะ เรามาทายกันว่า ของสิ่งใด ไม่อยู่ในแม่กบ มีอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่ง โคมไฟ สอง โทรศัพท์ สาม กุหลาบ ของสิ่งใดไม่อยู่ในแม่กบกันคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ของสิ่งนั้นก็คือ โคมไฟนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราลองมาเติมพยัญชนะในช่องว่างของคำต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ มีคำว่า ฮิปโป ชูชีพ ธูป แมลงสาบ ลิปสติก และก็คำว่าหลับ ลองเติมพยัญชนะที่อยู่ในแม่กบให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปดูเฉลยกันค่ะ พยัญชนะของคำว่าฮิปโป คือ ปอปา ชูชีพ พอพาน ธูป ปอปา แมลงสาบ บอใบไม้ ลิปสติก คือปอปานะคะ และก็คำว่าหลับ บอใบไม้ค่ะ เก่งมากๆเลย
เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆตอบคำถามกันถูกต้องหรือเปล่าคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเอก็มีใบงานให้เด็กๆได้ฝึกทำ เช่นทุกวันนะคะ เราไปดูตัวอย่างใบงานกันเลยค่ะ ใบงานเรื่องมาตราแม่กบนะคะ มีสองหน้าเหมือนเดิมค่ะ หน้าแรกนะคะ ครูเอกำหนดคำไว้ด้านล่างจำนวนสิบคำค่ะ เป็นคำมาตราแม่กบหมดเลยนะคะ ให้เด็กๆมาหาในตารางให้ถูกต้องนะคะ หาเจอแล้ว ก็ใช้ดินสอล้อมรอบเลยนะคะ ต่อไปค่ะหน้าที่สองค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำมาตราแม่กบ ให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดให้นะคะ เราลองมาตอบคำถามกันดูนะคะ ภาพแรกค่ะ คำว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่าหลับนะคะ ภาพที่สอง กบ ภาพที่สาม เย็บ ภาพที่สี่วาดรูป ภาพที่ห้า ยีราฟ ภาพที่หก เคารพ ครูเอบอกคำเด็กๆหมดแล้วนะคะ เด็กๆเขียนคำให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กๆเลือกคำเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ลองเลือกมาดูนะคะ สุดท้ายค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวฝึกอ่านไปตามครูเอนะคะ คำแรกค่ะ พับเพียบ รอบคอบ รูปภาพ เด็กๆเขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะ ใบงานวันนี้ไม่ยากเกินไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูเอก็ขอลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันวันนี้ครูเอมีเพลงเกี่ยวกับมาตราแม่กบอีกหนึ่งเพลงนะคะ ไม่เหมือนกับเพลงต้นคลิปนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกร้องกันค่ะ เราไปฝึกร้องเพลงกันต่อเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปฝึกร้องเพลงกันต่อนะคะ
อบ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 แม่กบสะกดบอ พอและพอฟอพอสำเภาก็มาตราแม่กบ รูปภาพชาบชุบมุมมิมมับยีราฟเคารพละโมเพราะโลกคำศัพท์นับครบแม่กบครบคำ อบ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 แม่กบสะกดบอ อบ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 แม่กบสะกดบอ อบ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 แม่กบสะกดบอ พอและพอฟอพอสำเภาก็มาตราแม่กบ รูปภาพชาบชุบมุมมิมมับยีราฟเคารพละโมเพราะโลกคำศัพท์นับครบแม่กบครบคำ อบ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 แม่กบสะกดบอ อบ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 แม่กบสะกดบอ อบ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 แม่กบสะกดบอ พอและพอฟอพอสำเภาก็มาตราแม่กบ รูปภาพชาบชุบมุมมิมมับยีราฟเคารพละโมเพราะโลกคำศัพท์นับครบแม่กบครบคำ อบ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 แม่กบสะกดบอ อบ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 แม่กบสะกดบอ อบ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 แม่กบสะกดบอ พอและพอฟอพอสำเภาก็มาตราแม่กบ รูปภาพชาบชุบมุมมิมมับยีราฟเคารพละโมเพราะโลกคำศัพท์นับครบแม่กบครบคำ อบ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 แม่กบสะกดบอ อบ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 แม่กบสะกดบอ